ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ นี่คือรายการ SSRMLQ TV นะวันนี้เรามาอยู่กับ เกมอะไรไม่รู้ โอ้ยเชี่ย What the fuck ทำไมเสียเดี๋ยวเสียง เชี่ย เสียงไม่นะ รู้สึกนี่จะเป็น ห้องเก็บเนื้อปะ น่าจะใช่นะ มี เหมือนเนื้ออะไรสักอย่าง หืม อะไรขึ้น อันนี้ก็น่าจะเป็น รถเข็น ว่าแต่มันเดินช้าจังวะเนี่ย นี่อะไรเนี่ยประตู เปิดกดอะไร กดมั่วละไม่มีเปิดไม่ได้ อ๋อกดชิปวิ่งได้เหรอ อ๋อ คีย์อะไรคือคีย์ กุญแจเหรอ นี่อะไร หืม กุญแจ ไอ้เชี่ยเสียงเก็บมึงแบบ อ๋อก็ enter เปิดประตูนะครับ จึบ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 ถุยนะฮะ เหี้ย เสียงอะไร เอ้ย สัตว์ อ๋อ อ๋อมันเป็นสวิตช์ไฟ เอ้ย เปิดตู้ได้ไหมเนี่ย ฮะ เฮ้ย ทำไมเสียงอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มีอะไรใช่ไหม เฮียมันมีไขควง เอาไปเป็นอาวุธอะไรหรือเปล่า มืด ถอยหลังเดินได้ปะนี่ เออ อะไรวะ พอครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ